และตัวนี้ก็คือ Vimur สี่จุดแปด ครับ เป็นเต็นท์ซีรีส์ใหม่ของ Nordisk ที่รักษารูปทรงคลาสสิกของ Ydun ห้าจุดห้า ไว้ แต่ปรับปรุงในหลาย ๆ เรื่อง เรื่องแรกก็คือความ clean ของดีไซน์ด้านนอกนะครับ ที่ไม่มีเสาเหล็กโผล่ขึ้นมา กางง่ายขึ้นนะครับ ใช้สมอน้อยลง ที่สำคัญไม่มีเสาขวางประตูเข้าออก โดยขนาดแล้วนะครับ มันเล็กกว่า Ydun ห้าจุดห้า นิดเดียวครับ ข้างในแทบจะไม่รู้สึก เตี้ยกว่าเล็กน้อย ไม่รู้สึกเช่นกัน แต่มันมีอะไรซ่อนไว้หลายอย่างเลย เดี๋ยวมารู้จักกับ Vimur สี่จุดแปด กันครับ สิ่งที่แตกต่างไปของ Vimur สี่จุดแปด เมื่อเทียบกับ Ydun ห้าจุดห้า คือเขาเปลี่ยนโครงสร้างเสาทั้งหมดเลยครับ เขาจะใช้เสาข้างที่เรามักจะเรียกว่าเสา A นะครับ คู่อย่างนี้ด้านหน้าและด้านหลัง มีเสากลางค้ำระหว่างเสาหน้าเสาหลังทำให้เต็นท์เนี่ยแข็งแรงขึ้น ตั้งตรงขึ้น ถ้าสังเกตดูไม่ว่าจะเป็น Ydun ห้าจุดห้า หรือ Vimur สี่จุดแปด จะมีเชือกเส้นหนึ่งที่ประตูด้านหน้านี่ใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีมันแหมมันเกะกะทางเข้าออก Vimur สี่จุดแปด เนี่ยมีเสากลางมาให้ที่ค้ำหลังคานะครับทำให้เต็นท์เนี่ยเป็นทรงโดยที่ไม่ต้องใช้สายข้างหน้านะครับ สายนี้เราสามารถจะปลดออกได้เลย แต่เต็นท์ก็ยังเป็นอยู่ทรงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นทางเข้าออกที่สะดวกโล่งมาก แต่ในทางเลือกนะครับ ถ้าเราอยากจะกางเต็นท์ง่ายๆเร็วๆ ไม่อยากใส่เสากลาง ก็ได้ครับ เราแค่ใส่เสาหน้าหลัง แล้วก็ใช้เชือกเส้นนี้ดึงให้ตึง เต็นท์ก็ขึ้นมาสวยงามได้เหมือนกันครับ Vimur สี่จุดแปด เนี่ย พอแพ็คแล้วค่อนข้างเล็กนะครับ กระเป๋าไม่ใบไม่ใหญ่เลย น้ำหนักแค่ สิบสามจุดห้า กิโลกรัม สามารถจะหิ้วมาคนเดียวสบายๆ กางคนเดียวใช้เวลาไม่กี่นาทีเลย มันกางง่ายมาก พอกางขึ้นมาแล้วมันก็จะได้ทรงสามเหลี่ยมคลาสสิกที่บางคนก็บอกโอ้มันเต็นท์ลูกเสือเต็นท์ทหารในยุคก่อน สวยงามมากนะครับ ประตูเนี่ยจะไม่เหมือนกันหน้าหลังนะครับ ประตูด้านหน้าจะเป็นประตูมุ้งเปิดโล่งได้ทั้งหมดเลย ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นประตูที่เปิดได้เหมือนกัน แต่ว่าจะสามารถเปิดเป็นหน้าต่างได้ด้วย เดี๋ยวลองเข้าไปดูประตูแต่ละบานกันครับ ประตูด้านหน้าของ Vimur สี่จุดแปด เนี่ยมีส่วนยื่นออกมาที่เรียกว่า apsis นะครับ apsis หรือว่าระเบียงอะไรเงี้ย ก็จะยื่นออกมาเลยหน้าตัวเต็นท์ ซึ่งเราสามารถจะวางของที่เราไม่อยากไว้ในเต็นท์แต่ไม่อยากให้เปียกได้ เช่นรองเท้าเป็นต้นนะครับ ตัวนี้สามารถจะเปิดปิดได้หลายแบบมาก อย่างแรกเลยก็คือเราสามารถจะเปิดข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้เปิดไว้เป็นที่บังสายตา บังรองเท้าที่อาจจะกลัวเปียกฝน แต่ว่าเราเปิดข้างนี้ ให้ระบายอากาศได้ ถ้าต้องการปิดสนิท เช่นว่า ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือว่าไปเขาใหญ่แล้วลิงเยอะไม่อยากให้มันรื้อเต็นท์ เราก็สามารถจะปิด สนิทอย่างนี้แนบไปกับประตูเต็นท์ได้เลยเหมือนกันครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีอากาศดีๆแบบนี้ เราเปิดประตูโล่งเดี๋ยวคอยดูนะครับ ถ้าอากาศร้อนหรือแม้กระทั่งอากาศดีๆแบบนี้ เราต้องการจะเชื้อเชิญธรรมชาติเข้าไปอยู่กับเราในเต็นท์นะครับ เราก็เปิดประตูข้างหน้าไปเลย มันก็จะมีประตูมุ้งอีกหนึ่งชั้นตรงนี้ ปิด ทั้งบานนะครับ เป็นมุ้งทั้งบานเลย ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ถึงแม้ฝนจะตกเนี่ยตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนจะตกหนักยังไงเนี่ย เราก็สามารถจะเปิดประตูนี้ได้ครับ เพราะมันมีชายคากันออกมา ฝนจะไม่ถ้าลมไม่แรงจริง ฝนจะไม่สาดเข้าไปในเต็นท์ทำให้มันระบายอากาศได้ดีมากแม้จะกระทั่งยามฝนตก มุ้งของ Nordisk เนี่ยเป็นมุ้งที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีที่สุดครับ มันจะเป็นมุ้งที่ตาห่างนิดนึง สีขาวทำให้มันโปร่งตานะครับ นอกจากจะ ลมโปร่งแล้วมันโปร่งกับสายตาด้วย เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูข้างในกันครับ Vimur สี่จุดแปด เนี่ย เป็นเต็นท์ที่ดูเหมือนเล็ก แต่มันไม่เล็กครับ ถ้าเข้ามาข้างในเนี่ยมันกว้างขวางมาก เราสามารถจะวางที่นอน ห้า ฟุตนะครับ นอนกันสองคน แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อีก ผมว่าประมาณเมตรกว่าๆเลยด้านหน้าเนี่ย เป็นพื้นที่นั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือนอนเล่นหรือว่านอนได้ จริงๆแล้วเต็นท์หลังนี้นอนได้สี่คนเลย ถ้าเราเอาใช้แผ่นรองนอนเรียงสี่คนนะครับ ครอบครัวเล็กๆนี่อยู่สบายมาก ข้างในการระบายอากาศดีเยี่ยมครับ ก็คืออย่างที่บอก มันเป็นประตูที่เป็นมุ้งสองข้างนะครับ ข้างนี้เป็นมุ้งทั้งหมด อีกข้างนึงเป็นประตูมุ้งที่เปิดได้กว้างเลย แล้วก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ๆ อยู่สองข้างอีกข้างละบาน ทำให้มันระบายอากาศดีเยี่ยม และไม่ต้องกลัวเลยครับ เนื้อผ้า Technical Cotton ของ Nordisk เนี่ย ทำให้อากาศร้อนมันไหล แล้วก็โฟลว์ออกไปข้างนอก ทำให้มันไม่มีความอบอยู่ข้างในเลย ไม่ว่าคุณจะมาฤดูไหนก็ตาม Vimur สี่จุดแปด เป็นเต็นท์เล็ก ที่อยู่สบายมาก ครอบครัวเล็ก เหมาะมากเลยครับ ประตูด้านหลังของ Vimur สี่จุดแปด เนี่ยสามารถจะเปิดหน้าต่างได้กว้างมากครับ ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม เปิดทั้งบานอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะต้องการความเป็นส่วนตัวจะปิดบางส่วน แล้วเปิดไว้บางส่วนยังไงก็ได้ ข้อดีคือมันสามารถจะปิดเปิดได้จากข้างในเต็นท์นะครับ ฝนตกไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ ปรับได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย จะเปิดเป็นประตูทั้งบานก็ได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับ เราจะเปิดเป็นประตูทั้งบาน เข้าออกทางนี้ด้วยก็ยังได้ครับ และนี่ก็คือ Vimur สี่จุดแปด ครับ เป็น New Generation Classic ของ Nordisk ที่เอาเต็นท์ทรงคลาสสิกมาออกแบบใหม่ ด้วยความคิดใหม่ๆ ที่ทำให้มันใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิม พื้นที่กว้างขวางมากถึงแม้จะเป็นเต็นท์ขนาดเล็กที่แพ็คไม่ใหญ่กางคนเดียวได้ง่ายๆ สามารถจะจัดให้สวยอย่างนี้ได้เลย ทำให้วันพักผ่อนของคุณเป็นเรื่องของความสะดวกสบายและก็มีความสุขมากครับ